ผมกลับมาสรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือว่ากัมพูชาได้อาศัยแผนที่1:200,000 กล่าวร้ายลุกราน ว่าไทยลุกรานกัมพูชา ใช้แผนที่1:200,000 ทำลายข้อสงวนในพื้นที่ปราสาทพระวิหารในเขตซึ่งเป็นเขตแดนถาวรซึ่งใช้ขอบหน้าผาเป็นเส้นเขตแดน ห้ามใช้กำลังทหารในพื้นที่ที่เขารุกรานเพิ่มเติม ห้ามเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมในพื้นที่ที่เขายึดครองแล้ว แล้วใช้แผนที่นี้ในการแสดงอธิปไตยเหนือดินแดนในการรุกรานยึดครองสร้างสิ่งปลูกสร้างเชิญธงชาติเขมรขึ้นสู่เสาคนไทยห้ามเข้าห้ามเข้าเมื่อไหร่เข้ามาเมื่อไหร่ถูกจับขึ้นสู่ศาลเขมรจำคุกให้หนูและแมลงสาบแทะหัว บังคับใช้กฎหมายเขมรแล้วก็ออกโฉนดกัมพูชาด้วย แล้วใช้แผนที่นี้ในเวทีคณะกรรมการมรดกโลกให้รับรองแผนบริหารจัดการของกัมพูชาว่าเป็นพื้นที่ของกัมพูชาทั้งที่เป็นพื้นที่ของประเทศไทยแล้วสนับสนุนการกล่าวร้ายว่าไทยรุกรานกัมพูชาด้วย เพราะฉะนั้น สองปีกนี้จากแผนที่ ถ้าใช้กำลังยึดก็ยึดโดยพฤตินัยเราก็เสียอธิปไตยเหนือดินแดนโดยพฤตินัยถ้ายึดโดยมรดกโลกก็เสียโดยนิตินัยโดยนานาชาติรับรอง ถ้าถอนทหารออก พอตกลงกัมพูชาจะถอนชุมชน หรือไม่ถอนชุมชน ก็มีแต่ได้ใช่ไหมครับ เราทำยังไงดีฮะ ถอนหายใจ <laughs> เรามีความหวังครับ ใช่ครับ ข้อหนึ่งเลย ยกเลิกข้อผูกพันซะที่เป็นพันธนาการของกองทัพ